เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีอนิเมะเดี๋ยวนะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปแวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ วันนี้ขอเสนอ SmokeBux ร้านที่คุณสามารถลุ้นรับ Robux รางวัลใหญ่ได้ถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อย Robux จากกล่องสุ่มในราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น และนอกจากนี้เขายังมีกล่องสุ่มไก่ตัน กล่องสุ่ม Toy Code ที่การันตีรางวัลอีกด้วย นอกจากนี้นะ ร้านเขายังมีบริการกดผลกด game pass ใน rate ที่ดีสุดๆไปเลย ใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ SmokeBux หรือกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย
คุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง PATTAMAONE นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะฮะโอเคครับผู้ชมก็เดี๋ยวนี้นะครับพี่ก็จะมามารีวิว Subaru นะครับอ่าไม่ใช่รถนะเป็นตัวละครนะโอเคก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าตัวละครนี้เป็นยังไงนะครับ skill เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับว่ามันจากเรื่องอะไรนะโอเคครับแล้วก็ราคาวางนะครับอยู่ที่ห้าร้อยนะครับผู้ชมวางพื้นนะเป็นโอ้ยตัวธาตุมืดว่ะนี่ตัวละครมันเท่อยู่นะเนี่ย เออรู้สึกว่าตัวละครมันเท่นะโอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะอัพกันเลยนะครับราคานะครับอยู่ที่เห็นนะทำไมมันราคามันแปลกจังอะ เดี๋ยวนะพี่รู้สึกว่าราคามันแปลกโอเคครับได้ไปอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ระยะนะครับสามสิบนะห้าวิตีหนึ่งทีนะเหมือนจะโจมตีเดี่ยวปะอันเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราอัพขั้นแรกเลยนะครับชื่อว่าซีโร่เลยนะ ขั้นแรกนะครับราคาอยู่ที่อุ้ย เท่อยู่นะ ขั้นแรกนะครับราคาอยู่ที่แปดร้อยยี่สิบสองนะครับแล้วก็ damage เพิ่มมาอีกหกพันสี่ร้อยเจ็ดนะ สี่ร้อยหกพันสี่สิบเจ็ดดิหกพันสี่ร้อยเหรอวะเดี๋ยวนะทำไมมัน นี่รู้สึกว่าราคามันแปลกมากเลยอะมันจะโอเคต่อไปครับต่อไปนะครับขั้นสองนะครับราคาที่หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็ damage เพิ่มมาอีกสองพันแปดร้อยนะผู้ชม โอเคอัพเลยแล้วกัน เราจะ spawn ออกมานะครับ เราจะไปแบบอย่างรวดเร็วแล้วแบบให้รู้เรื่องเลยนะฮะ โอเคครับต่อไปนะครับตอนนี้ damage ที่หกพันแล้วนะผู้ชมอ่าต่อไปนะครับขั้นสามนะราคาที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ damage เพิ่มมาอีกสามพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับมันก็ยังตีตัวเดียวอยู่นะใช่ป่ะมันตีตัวเดียวดิเนี่ยนี่แต่ skill มันเป็นมืดๆเงี้ยไม่รู้อะ โอเคต่อไปครับขั้นที่สี่นะครับราคาที่สองพันนะแล้วก็ damage เพิ่มมาอีกสามพันเก้าร้อยสี่สิบสองนะครับทำไมทำไมแบบ damage กับราคามันแปลกๆจัง รู้สึกว่ามันแปลกๆ โอเคต่อไปขั้นห้านะครับราคาที่สามพันสองร้อยนะครับแล้วก็ skill เปลี่ยนนะ Nightmare เหรอราคาที่อ่าแล้วก็ damage เพิ่มมาอีกสี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้าระยะเพิ่มมาอีกสิบนะครับ skill เปลี่ยนว่ะผู้ชมนี่โจมตีเปลี่ยนแล้วแล้วตอนนี้ได้เป็นหมื่นแปดละ Nightmare What ทำไมรู้สึกว่าเหมือนไอตัวโครงกระดูกจากหรือมันมันเป็นคนวะ ไอตัวโครงกระดูกอะ skill อะคล้ายๆอยู่นะคุณผู้ชม เรามาดูว่าเป็นยังไงนะ อ่าระยะมันสี่สิบเองโอ้เป็นมืออุ้ยเท่อยู่ โอเคครับต่อไปขั้นหกนะครับราคาอยู่ที่สามพันห้านั้นแล้วก็ได้เป็นเพิ่มมาอีกห้าพันนะครับตีไปกลมๆแล้วกัน เออ นี่เราไปอยู่ที่สองหมื่นแล้วสองหมื่นสามแล้วนะครับผู้ชม มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับต่อไปนะครับราคาขั้นเจ็ดนะครับห้าพันหนึ่งนะครับแล้วก็ อา damage เพิ่มมาอีกห้าพันหนึ่งนะครับระยะเพิ่มมาอีกสิบนะครับผู้ชมอ่ะอัพไปเลยแล้วกัน skill ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ เป็น skill เดิมเพิ่มแค่ระยะ โอเคครับต่อไปขั้นที่แปดนะครับราคาอยู่ที่หกพันเจ็ดร้อยนะครับแล้วก็อะไรอ่า damage เพิ่มมาอีกห้าพันแปดนะครับ skill ก็ยังไม่เปลี่ยนใน damage สามหมื่นสี่เลยนะผู้ชมขั้นแปดแล้วนะแต่ขั้นเก้านะครับราคาที่แปดพันนะครับแล้วก็ damage เพิ่มมาอีกห้าพันเก้านะฮะ อ่าได้ไปสี่หมื่นแล้วผู้ชม เดี๋ยวจะ spawn มาอีกรอบแล้วกันนะฮะ โอเคครับต่อไปนะครับ skill เปลี่ยนเลยนะฮะผู้ชมขั้นที่สิบนะ skill เป็น remake remagic นะฮะรา damage ราคาหนึ่งหมื่นนะครับแล้วก็ damage เพิ่มมาอีกหกพันนะครับระยะยี่สิบนะ remagic คืออะไรวะแล้วรีเหรอ reset เหรอ โอ้ย เดี๋ยวนะ skill มันก็สวยอยู่นะฮะ ต่อไปครับขั้นสิบเอ็ดนะครับราคาที่หนึ่งหมื่นนะแล้วก็ damage เพิ่มมาอีกหกพันระยะยี่สิบนะฮะ พี่ว่ามันต้องเป็นอะไรแน่ๆเลยอ่ะ นี่ได้เป็นห้าหมื่นแล้วต่อไปแล้วนะ Global Zero เหรอคืออะไรวะ ภาพสุดท้ายผู้ชมเรามาอัพกันเลยดีกว่าเพราะเราเป็นฮันนะ ห้าแสนเลยเหรอได้เป็นประมาณหนึ่งแสนด้วย มี skill ให้กดด้วยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ มันคืออะไรอ๋อมันเป็นแค่ มันเป็นแค่แบบว่าไอ้นี่มาใหม่อ่ะ เดี๋ยวเรามากดกันแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีอนิเมะเดี๋ยวนะ เฮ้ยอ๋อเฮ้ยเท่จังอ่ะ มันมาจากเรื่องเดี๋ยวนะมันมาจากเดี๋ยวนะ มันมาจากเรื่องอะไรอ่ะไอไอเลมเหรออันนี้พี่ไม่รู้นะเดี๋ยวก่อนทำไมมันเป็นอย่างงี้วะไอเท่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อ spawn อีกสักครู่แล้วกัน spawn มาเลย แล้วก็เดี๋ยวจะ ขายอันนี้แล้วเราก็จะกดรีแล้วกันนะฮะผู้ชม เฮ้ยดูดิ เฮ้ยอย่างเท่เลย มันคืออะไรวะย้อนเวลาเหรอ มันน่าจะย้อนเวลาเลยนะครับผู้ชม เพราะ skill มันเขียนบอกอยู่อ่ะ เฮ้ยมันเท่จังวะเราเอาแบบไกลๆเลย มันระยะมันถึงปะวะ เราลองแบบไกลๆเลย เฮ้ยเท่อยู่คุณผู้ชมเท่มากเท่มาก เรา spawn มาใหม่นะฮะ โอเคเรามากดกันเลยนะ ป้าบ เฮ้ยเท่โอ้โหโคตรกว้างคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ โห ทำไมมันอลังจังอะ เดี๋ยวเราลองกดอีก เดี๋ยวเราลองลองทำให้มันอ่า damage ดีแล้วกันนะครับผู้ชม ดูดิว่าจะ ย้อนเวลาไหมลองให้มันเดินแล้วกัน เรากดอีกรอบนะฮะ ริม ทั้ง map ปะเนี่ย อ๋อมันแค่อ๋อมันย้อน มันย้อนเฉยๆเว้ยคนดู อ๋อมันย้อนฮะมันย้อน เป็นตัวย้อนเวลา ที่แพงมากๆแล้วมันย้อนได้เรื่อยๆเปล่ามันกี่วิอันนี้พี่ไม่ทราบเหมือนกันนะ นี่ไงย้อนเวลานี่ไง คล้ายๆโจลูโน่อะ เออมันย้อนโอ้โหแต่เดี๋ยวนะมันมัน true damage แบบนั้นอะ โอ้โอเคครับผู้ชมคลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ